สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำหลักสูตรบัณฑิตพันธุ์ใหม่นะคะ ก็คือการผลิตสัตว์เศรษฐกิจทางเลือกแพะแกะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะ ได้จัดทำโครงการบัณฑิตพันธุ์ใหม่ขึ้นมาเป็นแบบ non degree นะคะ ซึ่งในหลักสูตรนี้นะคะมีหัวข้อที่น่าสนใจ เช่น การปรับปรุงพันธุ์และก็มาตรฐานฟาร์มปลอดภัยนะคะ อาหารสัตว์และพืชอาหารสัตว์ค่ะ การผลิต การพัฒนาเนื้อแพะแกะและการตลาดนะคะ ซึ่งสำหรับการเรียนการสอนก็จะมีทั้งรูปแบบที่เป็นออนไลน์แล้วก็ออนไซต์นะคะ รวมทั้งมีบทเรียนช่วยสอนให้นักเรียนได้เข้าไปเรียนด้วยนะคะสำหรับการฝึกปฏิบัติภาคสนามนะคะ ก็จะเป็นเหมือนดังภาพก็คือตัวนักศึกษาจะเข้ามาได้เรียนรู้แล้วก็ใช้ กิจกรรมนะคะ ในการพัฒนาให้นักศึกษามีความรู้ความสามารถในการไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันส่วนใหญ่แล้วนะคะ ก็จะเป็นผู้ประกอบการนะคะ หรือเกษตรกรที่เลี้ยงแพะแกะอยู่แล้วนะคะ การเพิ่มองค์ความรู้เหล่านี้ก็จะนำไปช่วยในเรื่องของการพัฒนาธุรกิจ และนอกจากนี้แล้วก็ยังพัฒนาองค์ความรู้ที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ในการดูแลแพะแกะนั่นเองค่ะสำหรับผู้ที่สนใจสามารถติดตามที่เพจโครงการบัณฑิตพันธ์ใหม่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ได้เลยนะคะ มีหลายหลักสูตรให้เลือกเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ